น้ำมะกรูดสูตรทานง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่มองหาเครื่องดื่มสุขภาพนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำถ้วยนี้เลยค่ะ น้ำมะกรูดนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เลือกลูกที่มีน้ำเยอะๆเลยค่ะ วันนี้จะใช้มะกรูดอยู่ที่สามลูกค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรสำหรับผู้ที่เริ่มหัดทานใหม่ๆเลยค่ะ ใครที่กลัวความขมของมะกรูดนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้ปอกเปลือกนั่นเองค่ะ ตัดหัวตัดท้ายเขาเลยนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ ในส่วนของเปลือกนะคะ เราอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ ให้นำเข้าช่องฟิตเลยนะคะ ในส่วนของเปลือกนะคะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะทำอาหารนะคะ ก็นำออกมาใช้ได้เลยค่ะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ ล้างมะกรูดให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกตามภาพนะคะ อย่าลืมนะคะ ในส่วนของเปลือกนะคะ แช่ช่องฟิตใส่ถุงไว้เลยนะคะ อยากมาทำกับข้าวเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ หลังจากเราได้มะกรูดที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ สามลูกค่ะ หั่นครึ่งได้เลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งจะทานแบบไม่ปอกเปลือกนั่นเองค่ะ สูตรนี้ไม่ขมนะคะ แถมมีความสดชื่นแน่นอนเลยค่ะ น้ำมะกรูดที่เราหั่นแล้วนะคะ มาคั้นเอาแต่น้ำได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราบีบออกมาแล้วนะคะ น้ำไม่เยอะนะคะ ก็เพิ่มมะกรูดเข้าไปนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วให้ใช้อยู่ที่ประมาณสามลูกเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยไปนะคะ สามารถเพิ่มปริมาณมะกรูดได้ค่ะ ผู้ที่เริ่มหัดทานใหม่ๆนะคะ ให้เติมน้ำอุ่นลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ เล็กน้อยก็เพียงพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตเสิร์ฟแบบเย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะกรูดที่เราคั้นนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ รับรองว่าสดชื่นแถมประโยชน์มากจริงๆเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ใครที่มองหาเครื่องดื่มสุขภาพนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ